สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่องแป้งTV Channel กันอีกตามเคยนะคะทุกคน วันนี้นะคะแป้งจะมาทำคลิปเกี่ยวกับสอนทำทรงผมกันอีกตามเคยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยแป้งก็จะสอนทำทรงผมเนี่ยบ่อยหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าแป้งเนี่ยมีหลายทรงที่จะทำให้ทุกคนดูเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นทรงผมใสๆวัยมัธยมต้นหรือประถมปลายประมาณนี้นะคะ ก็คือทรงผมบ๊อบสั้นที่ไม่ธรรมดานะ ก็คือหลายๆคนเนี่ยตอนเด็กๆก็คือไว้ผมบ๊อบสั้นนะ แต่อันนี้เนี่ยแป้งจะเอาเป็นแบบบ๊อบสั้นมีหน้าม้า และมีหางม้าลอนๆอยู่ด้านหลังนะคะทุกคน แล้วก็มีโบสีมิ้นท์น่ารักน่ารักนะคะ บอกเลยว่าทรงนี้เนี่ยใครทำก็น่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน ขั้นตอนแรกให้ผู้ชายใส่ชุดนินจาจับมือกับผู้หญิงใส่ชุดแต่งงาน และกดโคลนแยกร่าง ให้เราเนี่ยกดประมาณนี้นะคะทุกคน ให้กดทำฝาแฝดออกมาแบบนี้ ในคลิปเนี่ยแป้งไปไวหน่อยก็ต้องขออภัยนะคะทุกคน แล้วก็ให้กดคุยกับผู้หญิงนะแป้งจะชมว่าคุณเก่งจังเลยอะไรประมาณนี้ห้ามกดด่านะทุกคน พอสนิทกันแล้วให้เราเปลี่ยนชุดให้เขาเป็นชุดนี้ และกดอุ้ม ไปที่ไหนก็ได้ที่หนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวเราอยู่หน้าประตูบ้านก็แล้วกัน วาร์ปมาที่ผู้ชาย ให้เรากดอุ้มผู้หญิงใส่ชุดแต่งงาน พอกางแขนแบบนี้เนี่ยให้เรากดปล่อย วาร์ปมาที่ผู้หญิงครั้งสุดท้าย กดปล่อยผู้หญิงที่อุ้มอยู่และไปหาตู้เสื้อผ้าที่เปลี่ยนเสื้อผ้าใกล้ๆนะคะ ของเราก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าตรงนี้เนาะใกล้ที่สุด แล้วเราก็เลือกทรงผมนะ ตอนนี้เนี่ยเราใช้ทรงที่ 27 อยู่ ให้เรากดทรงที่ 35 แต่ถ้าใครยังไม่ทำผมบ๊อบสั้นเนี่ยให้เรากด 27 ก่อน แล้วค่อยมากด 35 ทีหลังก็ได้นะคะทุกคน แต่ในกรณีของแป้งเนี่ยใช้ผม 27 อยู่แล้วก็กด 35 ได้เลย หัวก็จะล้านแบบนี้ให้เรากดเปลี่ยนชุดนะ เดี๋ยวเอาชุดมัธยมละกัน จะได้เข้ากันเลย สีผมของแป้งเนี่ยเป็นสี2สีนะ สีแดงกับสีส้ม ถ้าใครไม่ชอบเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีผมได้เลยนะคะเห็นไหมทุกคน คือเป็นทรงแบบหน้าม้าก็แบบเฉียงๆน่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคนไม่แปลกเลยนะเนี่ย เห็นไหม คือทรงนี้เป็นทรงที่แป้งทำแล้วรู้สึกว่าน่ารักที่สุดแล้วนะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยแป้งก็จะมาสอนทุกคนทำเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ